สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง TONK LifeStyle นะครับ ก็จะพาทุกคนไปดู ระบบโซลาร์เซลล์ที่ผมเคยติดตั้งไว้นะครับ ตอนนี้ หลังจากที่ผมได้ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ แบบ สามแผงนะครับ ครับก็หลังจากที่ได้ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์สามแผงไปแล้วนะครับ ประมาณสองสัปดาห์แล้วตอนนี้ มันผลิตได้สูงสุดอยู่ประมาณสี่หน่วยนะครับ สามถึงสี่ หน่วยต่อวันนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาปรับปรุงให้ประสิทธิภาพการทำงานของมันดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามรับชมนะครับว่าทำแล้วมันจะ ดีขึ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูระบบเก่ากันก่อนนะครับ ครับผมนี่ก็ เป็นเวลาหกโมงละ ใกล้มืดแล้วนะครับ ก็จะให้ดูนะครับว่าลักษณะการต่อแบบเดิมนะครับ เป็นอย่างไร นี่นะครับ ก็เป็นการเดินสายแบบ สองจุดห้า square มิลระยะทางประมาณ ห้า เมตรนะครับ จากด้านนอกเข้ามาจนถึงตัวแปลงไฟของผมนะครับ ครับจากตอนนี้นะครับ สังเกตว่าสาย สองจุดห้า square มิลอ่ะมัน จากตารางมันทนได้เอ่อยี่สิบเก้า แอมป์ก็จริงนะครับ แต่ว่า เวลาผมต่อไฟใช้จริงๆอ่ะจับแล้วสายมันรู้สึกอุ่นๆนะครับ ก็เลยเออเดี๋ยวคิดว่า ผมจะต้องปรับปรุงใหม่ นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจะใช้แค่ของที่มีก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะปรับปรุงประสิทธิภาพมันนะฮะ แล้วก็ เรามาดูผลกัน อย่าลืมนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง TONK LifeStyle ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวิดีโอนี้ แล้วก็ ใครที่สนใจนะครับ ที่จะ ลดพลังงานหรือว่ามีอยากมีพลังงานทางเลือกเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ก็แนะนำ ให้ดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปทำงานกันเลยดีกว่า ใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวผมปลดอันนี้ออกก่อนดีกว่า มันสั่นๆ ย้ายแผงเพิ่งเสร็จนะครับ นี่เป็นไง โอเคครับ ก็นั่นแหละครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้สรุป ผลหลังจากที่ได้ปรับปรุงการผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับ หลังจาก ที่ตอนแรกเป็น แผงอยู่ไกลกับตัวแปลงไฟนะครับ ตอนนี้ผมก็ย้ายเข้ามาอยู่ใกล้ๆแล้ว แล้วก็เพิ่มขนาดสายเข้าไปในระบบนะครับ เพื่อลดเอ่อ เพิ่มเหมือนเพิ่มสเปคให้สายนะครับ รองรับกระแสได้สูงขึ้นนะครับ หลังจากวันนี้ก็ต้องติดตามผลกันไปนะครับ ว่ามันจะผลิตได้เฉลี่ยแล้ววันละกี่หน่วยนะครับ เอ่อก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ช่อง TONK LifeStyle นะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ด้วย ถ้าเกิดใครชอบในการ ทำพลังงานทางเลือกนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ